วันนั้นที่เขามาคุยกับคุณหรือเขามานั่งคุยกับคุณเนี่ยเขาตั้งใจนะคะเออดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาให้ความสำคัญกับคุณมากๆนะคะคุณมีความสำคัญต่อใจเขามากๆมีผลต่อหัวใจเขามากๆนะเขารู้สึกดีกับคุณมากๆแล้วการที่เขามานั่งคุยกับคุณมาเจอคุณนะมาทักทายคุณนั่งคุยกับคุณหรือว่า หาทางมาเจอคุณหรือว่ามาเจอคุณในทุกๆวินาทีทุกๆครั้งที่เจอกันเนี่ยต้องบอกเลยมันคือความตั้งใจเออ ทุกครั้งที่เจอกันต้องบอกเลยมันคือความตั้งใจเออ ทุกครั้งที่คุณได้เจอเขามันคือความตั้งใจของเขาที่อยากจะเจอคุณเออดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณมีความสำคัญต่อเขามากมีความสำคัญต่อใจเขามากมีผลต่อหัวใจเขามากเลยนะเขาดูแคร์คุณนะ มีความห่วงใยคุณนะแล้วก็ใส่ใจคุณมากๆเลยด้วยนะดูเหมือนเขาห่วงใยใส่ใจแคร์ความรู้สึกแล้วก็อยากจะ ดูแลคุณมากเป็นพิเศษเลยนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าไอการที่ได้เจอกันบ่อยๆนะหรือว่าการที่เขามานั่งคุยนะหรือเขาทำอะไรดีๆให้กับคุณทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยมันคือความตั้งใจของเขาที่อยากจะเจอคุณอยากจะ take care คุณอยากจะดูแลคุณอยากจะใส่ใจคุณมันคือความตั้งใจของเขาที่อยากจะเจอคุณเพราะว่าเขามีความรู้สึกดีๆกับคุณนั่นเองนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะ ใครแล้วทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ